ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและร้อยแปดแชร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับ เอ่อไฮไลท์ของที่นี่กิมมิคของที่นี่ก็คือการพายเรือคายักเข้าไปใน เอ่อ ป่า น่าจะป่าชายเลนแหละมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นต้นอะไรนะแต่ คือมันจะมีต้นไม้แบบเหมือนยืนต้นตายบ้างไม่ตายบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นน้ำใสๆอยู่ที่พื้นนะ ก็แอบหลอนๆนะมันมันจะมี เอ่อปีรัญญาหรือเปล่า มีอนาคอนดาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อืม ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าก็อยากลองดูสักครั้งนะครับ แล้วก็นอกนอกเหนือจากการพายเรือคายักแล้วก็ยังมี มี เรือท่องเที่ยวชมธรรมชาตินะครับ คายักพูดไปแล้วนะ มีปั่นจักรยาน แล้วก็กางเต็นท์ พักแรมได้ แล้วก็ มีให้บริการถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย หมายถึงว่าเช่าอะไรเงี้ยนะ อืม แต่ว่า สำหรับทีมงาน ถ่ายก็ไปดิวไปประสานงานกันมาอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ สิ่งอื่นๆในศูนย์นี้ที่มีให้ดู อันนี้ถ้าถ้าเราเดินเรือใช้บริการเรือเครื่องของทางสวน ทางทางศูนย์นะครับ เขาก็จะพาไปตามนี้ แล้วก็ถ้าพายเรือคายัก จะต้องพายประมาณนี้ เส้นทางคายัก สีส้ม ทางขาเข้าเข้าไปตามนี้ อืม ส่วนอันนี้เป็นการเดินแล้วก็การปั่นจักรยาน เส้นทางปั่นจักรยานและเส้นทางเดิน นี่คือรูปที่ รูปที่เราพยายามอธิบายให้ฟังตอนแรกนะครับ มันก็แอบหลอนแอบน่ากลัว เนี่ยกล้าทำได้ไง <laughs> แต่คงไม่มีหรอกเขาดูแล้วแหละ แต่งูเนี่ยมีแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูกฎข้อห้ามระเบียบต่างๆนะ ห้ามจุดไฟนะครับ ห้ามนำอาหารเข้าไปรับประทาน ไม่ทำลายธรรมชาติ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปขับถ่าย ห้ามทิ้งขยะลงพื้น ตึ๊ดๆๆประมาณนี้นะแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นจุดสตาร์ทของเรือคายักนะครับ สำหรับค่าบริการเรือก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทต่อชั่วโมงนะ ส่วนจักรยานนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทต่อชั่วโมงนะฮะ โอเค ประมาณนี้ เขามันน่าจะมีมาก่อนหน้านี้นานมากๆแล้วนะ แต่ว่าเพิ่งมาฮอตฮิตกันช่วงช่วงนี้แหละ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไป เอ่ พายคายักกันเนาะเพราะว่ามันเป็น มันเป็นกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่ <laughs> อันนี้เป็นใบเสร็จนะครับเรือและจักรยานนี่จะมีทั้งของศูนย์เองแล้วก็ของชาวบ้านนะ หลังจากที่รับตั๋วเอ้ยชำระเงินเสร็จแล้วก็มาเลือกชูชีพใส่นะครับแล้วก็ เอาตั๋วมา ให้คุณแม่
ไปทางนู้นเลยค่ะ
ครับ
ฝากว่าไว้หน่อย
อ่ามันยังไม่หมดเอาไปกินได้
ครับ
ผมต้องหันหน้าทางไหน
ทางนี้ครับ
ไม่ซื้อน้ำไปกินเหรอ
เหยียบกลางเรือ ค่อยๆเอาก้นลง ไม่ต้องรีบ พี่ว่าอิ่มแล้วกินน้ำกินน้ำโกโก้ก็อิ่มแล้ว
เพิ่งกินมาครับ
เอาติดเรือได้
<laughs> เหรอ
กินน้ำโกโก้ก็อิ่มแล้วพี่บอก อย่าไป
ถอยหลังสุดเลยค่ะ
สุดเลย สุดเลยตำแหน่งพี่สุดเลย ดีครับมาอย่างนี้ครับ
พี่คะขอโทษนะคะไปตามธงนะคะ
ดีมาก นี่ พี่ครับนี่
ตามธงสีเขียวใช่ไหม
ครับผม เหมือนกันพายช่วยกัน วันนี้เราจะเต็มสองกิโลครึ่ง
สองชั่วโมงครึ่ง
สองกิโล
อ๋อสองกิโล
วันนี้ให้สองกิโล
ให้เวลาหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม
หนึ่งชั่วโมงครับผม
โอเคครับ
พี่ครับตามผ้าสีเขียว
ครับผม ให้ตามผ้าสีเขียวไปนะครับ
อ่าไม่ต้องการเสียเวลาบอกน้องสามีเราพวกนี้
<laughs> มีเครื่องบินเล็กมาบินให้ดูด้วย ไป
อ่า
ตอนชำระเงิน เจ้าหน้าที่ของทางศูนย์จะ ให้คำแนะนำแบบแรปนะครับ <laughs> แบบเร็วๆ <laughs> ฟังทันก็ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรแต่เขาบอกว่ามันจะมีจุดถ่ายรูปสามารถลากเรือขึ้นไปได้อะไรเงี้ยเราก็จำไม่ได้หรอกน่าจะมีป้ายอยู่มั้งแล้วก็หลักๆคือให้พายไปตามธงสีเขียวนะครับ ซึ่ง บางจุดอาจจะผูกอยู่กับเสา เนี่ยด้านหน้า หรือบางจุดผูกอยู่กับต้นไม้อะไรอย่างนี้ ก็ สามารถพายย้อนศรกลับได้นะถ้าไม่ไหวจริงๆประมาณนี้แหละ เข้าใจว่าน้ำลึกอยู่นะตรงนี้นะ <laughs> ถ้าไม่ลึกเขาไม่ให้ใส่ชูชีพกันนะ ข้างทางก็จะมีบัวสีม่วงนะครับให้ชม ที่ที่อุดรใช่ไหมที่ไหนวะมีบัวแดง
ทุ่งบัวแดง
เออ แต่ที่นี่เป็นบัวสีม่วง
เป็นโบ L บัว แอล จี บี ที คิว
แอล จี บี ที คิว เขาสีรุ้งแล้ว อ่ะแค่นี้ก่อนครับ ระยะทางพายคายักทั้งหมดอยู่ที่ สองจุดห้า กิโลนะครับ สำหรับเรือ ถามว่าพายยากไหมก็ไม่ค่อยนะ ได้อยู่ อันนี้คือถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นการพายคายัคครั้งแรกนะ น้ำก็จะใสๆเลย เห็น เห็นแบบสาหร่ายน้ำจืด น้ำกร่อยอะไรอย่างนี้ชัดเลย มาอีกแล้ว
โอ้ม ไม่ใช่ระเบิดนะคนตกน้ำ สะพาน เขามีรับจ้างพายด้วยนะ
เหรอ
สองร้อย
อ๋อเหรอ
ใช่ เห็นแต่ของของชาวบ้านอะ
อ่า บอกว่าลากเรือขึ้นไปแบบไม่ให้มันลอยอ่ะ แล้วก็ขึ้นไปถ่ายภาพได้ แต่เรายังไม่ทำแล้วกัน โอ้อันนี้น้ำตื้นมากแค่นี้
ความรู้สึกครับ <laughs> เมื่อย
เริ่มถ่ายแต่เมื่อไหร่ <laughs> อ่ะ
ฮะ
เราเราเข้ามาในอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็คือน้ำตื้นขึ้นเนาะแล้วก็มีต้นไม้เยอะขึ้น อันนี้แหละที่เราต้องสังเกตธงเขียวผ้าเขียวบนต้นไม้แทนแต่เดิมที่มันปักอยู่บน บนหลักบนเสานะ อืมถามว่า มันจะหลงไหมก็ ไม่ไม่น่าหลงหรอกไม่หลงหรอกมันจะเป็นเนี่ยตรงที่ <coughs> ตรงที่ทางเดินเรือมันจะเป็น มันจะไม่มีบัว ก็สังเกตดูนะครับถ้าสมมติว่า worst case จริงๆ worst case scenario คือ มีคนแกล้งเอาผ้าเขียวออกอะไรเงี้ย จะกลับถูกได้ยังไง แล้วก็อีกคำแนะนำหนึ่งนะครับ คือ เตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วย เพราะว่าเปียกแล้วตอนนี้เริ่มเปียกแล้ว หรือพายไม่เป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะ อย่ายกไม้พายสูงเหรอ ลูก
อ่ะ
พายมาสักระยะจะเจอผ้าสีส้มนะครับผูกอยู่บนต้นไม้ แล้วก็เจอผ้าสีเขียวด้วยนะ แต่ว่าไม่ต้องไม่ต้องแพนไปก็ได้ เอ่อ แต่ว่าเขาบอกว่าตรงนี้สามารถที่จะแวะเข้าไป ถ่ายรูป มันจะ มันคงจะมีอะไรที่น่าสนใจ วิวมันคงจะเปลี่ยนนะนะ ความหมาย
นี่ว่าเหมือนเดิม
ใจเย็นนะ
อ๋อ พายเข้าไปวน
ไม่ดี ไปทำไมทำไมตรงนั้นน่ะ
ไม่เบรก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 
เด็กแค่นี้โอ้โหหันหลังบัด
อารมณ์ที่เปลี่ยนไปก็คือความหลอนที่เพิ่มขึ้น เพราะหลายคนน่าจะทราบดีว่าที่นี่คือ location ในการถ่ายธี่หยดนะ สังเกตดูพืชที่เปลี่ยนไป พืชจากเดิมจะเป็น บัวใช่ไหม ตอนนี้มันจะเป็นเป็นผือเป็นอะไรเทือกๆนั้นน่ะธูปฤาษีอะไรเงี้ยนะครับ อืม แล้วก็
เสียงหัวเราะ
น้ำตื้นมาก แล้วก็ใสนะครับ มัน แต่ว่ามันอาจจะ มองยากนิดนึง เพราะว่า เราต้องนิ่งๆอ่ะ มันเข้าไปได้แค่ไหนวะ เข้าไปปรากฏว่าเรือติด เดี๋ยวเราจะ เอาชนะความกลัวด้วยความ เอาชนะความกล้าด้วยความกลัวไม่ใช่ โอเค หยุด หยุดวิดีโอครับ หมุนหัวเรือออกไปทางเดิม ไม่มีอะไร มันก็คือ ป่าเสม็ดแดงแหละ นั่นแหละ แล้วก็ ลุยไปลุยมาก็ ก็เหม็นนะ <laughs> น้ำน่ะเหม็นนะ ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่า ฤดูแล้งมันน่าจะ พืชพวกนี้มันน่าจะ โตอ่ะ แล้วคราวนี้พอน้ำหลากมา มันก็จะตายจากน้ำที่แช่ แล้วมันก็จะเน่า มันก็จะเหม็นอย่างเงี้ยนะ อืม ประมาณนั้นแหละ เนาะ มันน่าจะมีหน้าฤดู ฤดูแล้งน่ะ ทั้งหน้าหนาวหน้าร้อน น้ำมันน่าจะน้อยกว่านี้ตามธรรมชาตินะครับ อันนี้คือหน้าฝนนะ เรามาวันที่ สิบสิงหา ไม่มีค่าเข้าชมนะครับ มีแต่ค่าเช่าเรือเช่าจักรยานนี่แหละ เออ ทำไมเขาไม่เก็บค่าเข้าวะ
อืมไม่ใช่อุทยานปะ ถ้าอุทยานต้องเก็บค่าเข้า
<laughs> เออ พอแล้ว ได้ยัง
อืม
อันนั้นข้างหน้าของเราคือเรือเครื่องรับจ้างนะครับสำหรับท่านใดที่อยากมาเห็นวิวแบบเดียวกับคนที่พายคายักเห็น แต่ว่าไม่อยากพายเองอะไรเงี้ย สามารถใช้บริการได้ มีไกด์ด้วย เขาน่าจะไม่ได้ขับพาเข้ามาเฉยๆ น่าจะมีการให้ความรู้ที่ถูกต้องกว่าเรามามั่วเอาเองแบบนี้ เป็นเรือพลังงานสะอาดด้วย มันจะเป็น มันจะใช้ไฟฟ้านะครับ ไม่มีเสียงดัง แล้วก็ไม่มีมลภาวะ
มีฝักด้วยเหรอ ที่ลำต้นมัน
นี่ไง เสม็ดขาวเปลือกคล้ายกระดาษอืม
นี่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 ต้นเนี้ย ฝักมันเหรอ
ไม่รู้
ที่ลำต้นมัน
อุ้ยเยอะมาก <laughs> โอ้ย มันอันตรายมากเลยเนาะ เป็นงานอดิเรกที่โคตรอันตรายโคตรเสี่ยงเลยอะ มันมันจะไปลงตรงไหน คือเขาต้องควบคุมให้เขาลงในในในบริเวณที่ต้องลงให้ได้ใช่ไหม
น่าจะ
แล้วแรงลมอะไรข้างบนข้างล่างยังขนาดนี้ข้างบนมันแรงกว่านี้สิบเท่า ตอนนี้วิวเริ่มเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ มันจะเป็นการผสมผสานจากตอนแรกที่เป็นบึงบัวกว้างๆกับช่วงกลางๆที่มีต้นเสม็ดขาวเสม็ดแดง เอ่อ อยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยนะอืมอันนี้เป็นแบบผสมผสมกัน ต้นไม้เริ่มเริ่มบางตาลง แล้วก็ความกว้างของลู่พายอ่ะ ก็จะเยอะขึ้นเลยเป็นสัญญาณบอกว่าใกล้จะสิ้นสุดระยะทางของการพายเรือแล้ว ซึ่งยาว สองจุดห้า กิโลเมตร อย่างที่บอกไปนะครับ ซึ่งเราจะใช้ เราจะมีเวลาพายเรือบวกกับแวะ แวะถ่ายรูปตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะ ซึ่งก็น่าจะบอกไปแล้วเช่นเดียวกัน ถ้าเกินเขาน่าจะโทรตามเพราะเขาขอเบอร์โทรไว้อ๋อ
แล้ว
ตอนนี้เรามองเห็นจุดสตาร์ทแล้วนะครับ แต่ว่าเจออุปสรรคหนักก็คือลม
จุดจบ
ลมมันตีเข้ามาตีใส่หน้าตรงๆเลยอะ
แข่งกับลำหน้า
มันเด็กมันพายุ
แข่งกับน้องอ่ะ
แล้ว มันแรง เรียบร้อยหนึ่งชั่วโมงพอดี บวกเวลาทะเลทลาย
มาเราเดี๋ยวเราจะวนรอ
ขาก็ปวด ตูดก็เปียก ได้เหงื่ออยู่นะ โอเค อ่ะนอนตาตาหลับได้ได้มาเที่ยวแล้วสวนพฤกษ์ระยอง แล้วก็ได้ปั่นเอ้ยไม่ใช่ได้พายเรือคายักด้วย พายแบบ เต็ม steam แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หารกับเพื่อนคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ พายกันคนละหนึ่งกิโลกับอีก สองจุดห้า เอ้ยสองร้อยห้าสิบเมตร เพราะว่ามันสองกิโลครึ่งใช่ไหมระยะทางทั้งหมด ได้เหงื่ออยู่นะ <laughs> ได้เหงื่อได้เปียกด้วยดูดู อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับ ชอบไลค์ใช่แชร์แคร์ sub ครับไว้พบกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ถ้ามีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้เลยคือการปั่นจักรยานนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นในมุมมองที่แตกต่าง จากการ ท่องเที่ยวทางเรือ